เป็นอยู่ เออ เดี๋ยวอันนี้จะเป็น เดลิเวอรี่ นะครับใช่เดี๋ยวจะนั่งกินให้ดูนะฮะในขณะที่ลองซ้อมจะได้รู้สึกอร่อย
เดินมาก็ช็อกเลยครับ เพราะว่าเราเต้นเพลงเขาด้วยแล้วก็มันเป็นหนึ่งความกดดันของเขาที่เฮ้ยเจ้าตัวมาอะไรเงี้ยฮะ original เขามาก็เลยตกใจเลยฮะ
แล้ววันนี้ซ้อมกี่โชว์ครับทุกคน สามโชว์ เดี๋ยวเรากินหมดเสร็จปุ๊บเราซ้อมเลย เอ๊ เหนื่อยครับเหนื่อย มองในฐานะคนดูก็รู้สึกโชว์นี้แบบ joy จริงๆ ปล่อยจอยจริงๆนะ energy สดใสมาก
พี่เก่งใช้ตัวเต้นได้อีกครับ แต่ว่าจริง ๆ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าสไตล์ที่เราไม่ถนัดหรือเปล่า เพราะว่าไอ้พวกท่อนเบรกแดนที่มันป๊อปป๊อปที่มันแบบว่าคมๆอ่ะทุกคนทำได้ดีหมดเลย แต่ว่าท่อนฮุกอะไรเงี้ยแบบว่าจริง ๆ หลายคนอาจจะใช้ตัวเต้นได้มากขึ้นอีก